สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะในช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะคะ สวัสดีครับเนน้อย เนน
สวัสดีค่ะ
ว่าไม่ต้องยกมือ
เจริญพร
เจริญพร
เจริญพรโยม
ตอนนี้เป็นเนนอยู่ ตอนนี้จะไปไหนครับพี่เนน
ไปวัดป่าเจียง
อ๋อวันนี้เรานิมนต์เนนนะคะ ไปจำวัดอยู่ที่วัดป่าอาเจียง1 คืน เพราะว่าพรุ่งนี้จะได้ไปเดินบิณฑบาตที่หมู่บ้านช้างใช่ไหมคะ
ครับ แล้วพี่เหนือจะเดินตามไหม
จะได้ให้ โอ้ไม่รู้เลย จะได้ ให้ช้างได้ใส่บาตรกับพี่เนนด้วย ช้างก็จะได้บุญกุศลด้วยนะคะ ไหนพี่เนนมีอะไรมาโชว์มาอวดนะคะนี่ ไหนพี่เนนไปไหนมาครับ
นี่ ไปเที่ยวครับ
โอ้พี่เนนไปเที่ยวมา
มีแม่น้ำโขงด้วยแม่
โอ้มีรูปมาโชว์ด้วยนะคะนี่
อันนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเดินบิณฑบาตนะคะโอ้นี่มีรูปเนนสัมมาเนนอยู่ที่ไหนครับนี่ ฮะอยู่ที่จังหวัดอะไร
ไม่รู้นะคะ ลองดูนี่สิ
นครพนมใช่ไหมหรือว่าที่ไหน
แมว
โอ้มีชายเดี่ยวด้วยนะคะดูโอ้นี่ไอเพาะไว้ห้อยอยู่ที่บ้าน
รูปสุดท้าย
ไหนไม่มีหลายรูปจังเลยใครขยายให้
อันนี้เคยไปเที่ยวอยู่พญานาค
โอ้มีพญานาคด้วย โอ้โห สวยงามมากเลยนะคะหนู
แล้วมันมี พญานาคสีฟ้าด้วย
เหรอ คิดว่าจะจำวัดที่วัดป่าได้ไหมครับ
ไม่อยู่อ่ะ
ต้องได้สิ
นะครับอันนี้ไม้ไม่เหมือนใคร
ครับ
อันนี้มันเป็นแบบนี้
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางจาก วัดป่าหนองพยอมนะคะวันนี้วันพระเราไป ทำบุญตักบาตร เสร็จแล้วก็คือรับเนน กลับไปด้วยนะคะแล้วก็จะให้เนนก็ไปจำวัดที่ วัดป่าอาเจียง1 คืนนะคะตื่นเช้ามาก็จะได้เดินบิณฑบาตกับหลวงตา ที่วัดป่าอาเจียง
ไม่รู้ว่าพี่เหนือจะเดินตาม
โอ้ไม่รู้ว่าพี่เหนือจะ <laughs> เดี๋ยวให้พ่อโทรหา พี่เสือให้ อยากให้พี่เหนือมาเป็นเด็กวัดเหรอ ใช่ไหม โอ้
จะได้
จะได้อะไรเขาไม่ได้ห้ามเล่นกันนะเนนห้ามเล่นไม่ได้เนนต้องสุขุม
เล่น เดี๋ยวเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ
พี่เสือเป็นผู้ชายเหรอ
อ๋อผู้ชาย
ให้ธันวาเดินด้วยไหม
ไม่
ต้องให้พ่อจูงธันวา
เอ๊
เดินบิณฑบาตด้วย
คือมันก็ไม่ได้เจอธันวามานานแล้ว
โอ้ไม่ได้เจอธันวามานานแล้วจะไปจำวัดที่วัดป่าเจียงกี่คืนดี
น่าจะ1 2เลย น่าจะ2 คืน
มันจะ2 คืนบ่ ต้องรอดูนะคะว่าเณรของเราจะจำวัดป่าอาเจียงได้หรือเปล่า พรุ่งนี้ก็ต้องเดินบิณฑบาตนี่เอาบาตรมาพร้อมนะคะนี่ พระอาจารย์ให้เอาบาตรมาพร้อม เดี๋ยวเราไปที่วัดป่าอาเจียงกันต่อเลยค่ะ
แม่ครับทำไมตะขอดิ
ตอนนี้เราก็มาถึง ทางเข้าวัดป่าอาเจียงแล้วนะคะ เณรมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจ
โอ้ดีใจ ดีใจที่จะได้มาหาช้างใช่ไหมคะ
นะครับตะขอเนี่ยขูดไม่เจ็บ
โอ้ยอยากแก้วอยากแก้ว เดี๋ยว เราก็จะถ่ายคลิปไว้ให้ชมกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปเจอกับเณรแบรนด์นะคะ บิณฑบาต
นะครับ
ในหมู่บ้านนะคะ
ไม่จำชื่อช้างไทยไม่ได้เหรอ นี่
หลวงตาอยู่ไหมล่ะ เดี๋ยวแวะหาหลวงตาก่อน
เนี่ยต้นนี้มันกินได้ไหมฮะ ต้นอะอันหนาม
ไม่รู้ครับ นี่ พักกับหลวงตาอยู่กุฏินี่แหละไง
ไหน
ตรงนี้
ติเนี่ย
นู่นกุฏิแรกนู่นน่ะ
ไปตรงไหนตรงนั้นนะ
นี่หลวงตายังอยู่
ไหน
ยังไงหลวงตาอยู่หลวงตาก่อสร้างอยู่ นะสะพายบาทเน้นไปด้วย
เออ
เดี๋ยวจะให้เณร พักอยู่กุฏิกับหลวงตาเนี่ยนะคะ ไปถึงก็กลับหลวงตาด้วยเด้อ
กลับยังไง
โอ้กลับยังไง ก็คือหลวงตาเนี่ย
วางบาทต้น
เมื่อวานให้อยู่เมื่อไม่อยู่
<laughs> โลคือหลวงตาใช่ไหมคะ
เดี๋ยวฝากไปเด้อพี่นีน
โตเจ้าไปหลวงตาบานนะ
โอ้หลวงตา นิมนต์โยมครับ
อ๋อมาแล้วเหรอ
เมื่อวานให้อยู่
แบนแน่ๆเมื่อวานไม่อยู่ไม่ต้องมาเลย
รถขึ้นรถเฉยเลย
มาทำไม
กี่โยม
ฮะ แล้วเมื่อวานให้อยู่ทำไมไม่อยู่ล่ะ
กราบหลวงตาวะ
หลวงตา
กราบหลวงตายังวะ ไปกราบหลวงตายัง
อยู่ไม่ยากที่อยู่เยอะที่นอนเยอะแยะกำลังสร้างใหม่เห็นไหม
ไปไป
เอานาตวงไม่มีที่นอน
กราบหลวงตายังไว้
อยู่ในสุขังพลังนะสวยมากนะ ได้ครูบาอาจารย์สอนดี เก่ง อยู่กี่วัน
มาอยู่กี่วันครับ
ถามก่อนอยู่กี่วัน
ในวันดีอ่ะ
ต้องถามตัวเองที่ไปถาม
เออ
โยมพ่อได้ไงฮะถามโยมพ่อได้ไงต้องถามตัวเองที่2
สอง วัน
วันนะ2 วันก็2 วันไม่ได้ว่า
ไอ้ไว้บาทตรงไหนครับ
นี่แหละอันนี้แหละ
นะ
เก็บอะไรที่เก็บให้ไม่ยาก
ไหนจะมีคนไปบ้านก่อน
ไปก่อนได้ไม่ไรหรอก
ไป ไปพี่เดน
ไปเล่นอยู่บ้านก่อนก็ได้ไม่ไรหรอกเดนไม่มีปัญหาหรอก
ไป จะไปเล่นอยู่บ้านก่อน
ไป
ไปดู
บ้าน
ไปหาช้างก่อน
น้องช้างก่อน
ไปดูช้างที่เป็นไง
ให้พรโยมพ่อได้ยัง
ได้ยังไหนอยากถามดิ
ยะถายังไงเอา
นะคะวันลา
หา
โอ้ย
เฮ้ยว่าหาเหรอ
ยังไม่ได้ท่องแล้วเมื่อไหร่
เออค่อยๆค่อยๆคิด
จะเมื่อไหร่จะ
นี่ ทั้งพลัง
เออ
สุขังพลังก็โอเค
แต่พลัง
เอาแต่สุขังพลังก็พอแล้ว
ได้สุขังพลังก็ดีแล้ว ได้แค่สุขังพลังก็พอแล้ว
อายุ
ได้แต่สุขัง
โน
ไป
พลัง
สุขัง
เยี่ยมบ้าน
นะคะ
อายุวันโนสุขังพลัง
ก่อนไป เดี๋ยวค่อยกลับมาเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นเนี่ย
อย่าโดดอย่าโดด
งูคนเดียว มีปัญหา
ตอนนี้ก็ได้ มากราบหลวงตาแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็จะได้เดินบิณฑบาตอย่างเต็มตัว คืนนี้ก็มาจำวัดกับหลวงตานะคะ
เดี๋ยวจะส่งมาตอนเย็น
เอ๊ะ ทำไมมันล็อก
ทำไมทางนี้ไม่ล็อกไว้ โยมแม่
กราบบอกหลวงตาแล้วเราก็
แม่คะนะคะ
พาเณรแบรนด์ไป่
แม
ซุ้มนะคะ
ขนาด แม่ครับ
ครับ
ขนาดพี่ฟางเป็นพี่ยังร้องกันสุดสังพระลัง
อ๋อเณรท่องให้พรด้วยนะคะอะไรนะ
อายุวันโนสุขังพระลัง
วันนี้กำลังจะถือซุ้มนะคะ เณรไม่ได้มาซุ้มนานเท่าไหร่แล้ว
นาน เออใบไม้ใบไม้ใบไม้ไม่มีใบไม้เลย
อะไรใบไม้ไม่มีใบไม้
มันไม่มีใบไม้อ่ะ พ่อตัดทิ้งเลย พี่ขวัญ
โอ้ยพี่ขวัญเห็นไหมพี่ขวัญโยกรอค่ะ โอ้ใครคิดถึง เจ้ากาแฟแน่นอนเลย โน่น
เย้
กาแฟโอ้ยกาแฟดูโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยคิดถึงมากเลยกาแฟ วันนี้ก็มาโอ้ยโอ้ย พออะไรกาแฟออกก็ดู ยังไงก็ฝากติดตามในช่องด้วยนะคะช่องพลายแซมซั่นขวัญเมือง
สงสัยมันจะดีใจ
ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะคะกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ
สงสัย กาแฟจะดีใจ กาแฟไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
สวัสดีค่ะ
ขาดเลย